สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้หมด หน้าหนาวไปแล้วนะกำลังจะ เข้าหน้าร้อนแล้วก็แน่นอนเราถึงมันจะเป็นหน้าร้อนมันก็เป็น หน้าร้อนที่มีฝนด้วยนะครับก็จะมีพายุฤดูร้อนอะไรอย่างนี้นะ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งจะไปเจอฝนมา สิ่งหนึ่งที่ ชาว biker นะ คนขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเจอตอนหน้าฝน ก็คือถนนลื่นนะก็จะเห็น อุบัติเหตุเกิดขึ้นมากกว่าปกตินะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิป ให้เพื่อนๆดูนี่ผมจะ พูดเรื่องเกี่ยวกับ ยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ผมใช้คือ Forza 350 นะครับ ยางตัวนี้เป็น Pirelli Angel นะซึ่งผม ก็เปลี่ยนมาน่าจะได้ 2 ปีหรือ 2 ปีกว่าได้แล้วนะที่ใช้งานมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพยางก่อนนะว่าเป็นยังไง ขีดตรงนี้นะครับข้างในร่องยางเดี๋ยวขออภัย หันไปตรงในขีดตรงนี้นี่ เห็นเส้นยางตรงนี้ไหมที่เป็น เหมือนสายฟ้านะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี ขีดตรงเนี้ยที่มันตัดขาดไปตรงเนี้ย อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นสะพานยางนะครับเนี่ยข้างในนี้ก็มีข้างในลึกๆนั่นนะ ไม่ตรง ข้างในลึกๆนั่นนี่เราเรียกว่าเป็นสะพานยางนะครับ นี่ก็เหมือนกันนี่คือสะพานยาง สะพานยางนี่จะเป็นตัวที่บอกว่า ยางเรา ใกล้จะ กลายเป็นยางหัวโล้นแล้วก็คือมันจะไม่ค่อยยึดเกาะถนนแล้วนะเวลาเราไปเจอ สภาพถนนที่ไม่ค่อยดีนะอย่างเช่นแบบว่า ถนนเปียกลื่นหรือบางทีแบบไปเจอพวกเส้นถนนที่มัน เวลาเหยียบแล้ว ยางเราจะไม่ค่อยเกาะนะมันก็จะมีแบบ ปลิ้นบ้างอะไรเงี้ยหรือเข้าโค้งก็จะมีเหวอๆนะซึ่งตรงนี้เป็นสัญญาณว่าถ้าเกิดมันมาถึงสะพานยางแล้วเราควรจะต้องเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ข้อสังเกตนะครับจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ให้ผมเลื่อนให้ดูนะ ข้างๆยางเนี่ยเวลาเพื่อนๆซื้อมา จะมีบอกบริเวณนี้นะครับตรงนี้ อย่างอันเนี้ยก็จะเขียนว่าเป็น เท่าไหร่1อะไรเอ่ย1322ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเลขเขียนอยู่1322ตัวนี้จะเป็น ปีที่ผลิตยางนะ โดยเลขวิธีอ่านนะครับ13ก็คือสัปดาห์นะไม่ได้เป็นเดือนนะสัปดาห์ที่13นะครับปีหนึ่งจะมีประมาณ52สัปดาห์ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นสัปดาห์ที่13 22นี่ก็คือปี2022นะ ก็ให้เพื่อนๆดูว่า ยางเส้นหนึ่งเนี่ย คือจะบอกว่าอายุการใช้งานนะมันได้ตั้งแต่ประมาณ 2-5 ปีขึ้นอยู่กับชนิดของยางเพราะจะมีคอมเพลยางที่ไม่เหมือนกันนะว่า มีส่วนประกอบเป็นอะไรเป็นซิลิก้าเป็นเนื้อยางเท่าไหร่เป็นอะไรเท่าไหร่เนี่ยซึ่งมันจะส่งผลถึงประสิทธิภาพการใช้งานเรื่องความยึดเกาะถนนการรับน้ำหนักแล้วก็อายุการใช้งานที่ทนทานระยะเบรกที่สั้น ซึ่งต้องบอกว่ายางแต่ละชนิด ไม่มียางอะไรที่มัน perfect นะยางที่เกาะถนนดีๆ ก็จะมีข้อดีก็คือ ขับขี่ปลอดภัย แต่ข้อเสียของมันก็คือ ยางมันจะอายุสั้น มันจะเสื่อมสภาพเร็ว เนื้อยางมันจะกินไปกับผิวถนนอย่างเงี้ย มันก็จะสึกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะสึกหรอเร็วกว่าปกติ แต่ถ้าเกิดเป็นยาง all round หรือว่ายางที่แบบยางเฉพาะทางที่แบบเอาไปใช้บรรทุกหนัก ก็จะเป็นเนื้อยางที่ค่อนข้างแข็งหน่อย อาจจะลดประสิทธิภาพการเกาะถนนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็จะทำให้ยางใช้ได้นานขึ้นนะ สำหรับผมผมเลือกเป็นยางประเภท all round ที่เลือกใช้นะครับ ผมใช้เป็นเจ้าตัว Pirelli Angel Scooter นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อใช้กับรถสกูตเตอร์โดยเฉพาะอยู่แล้วนะ เนี่ยนะ Angel Scooter นะครับ ตัวนี้ ก็หลายคนก็ใช้ตัวนี้จริงๆ มันก็มีอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ถ้าเป็นของ Pirelli นะก็คือ Diablo Scooter ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนั้นก็อย่างที่บอกว่า มันเป็นยางสปอร์ต ก็ค่อนข้างจะเกาะถนนดีกว่าคิดว่านะ ก็เท่าที่อ่านสเปคในเว็บไซต์ของทาง Pirelli แล้ว แต่ว่า มันยางมันหมดไวอ่ะ ตัวนี้มัน all round ก็คือ ใช้ได้ดีระยะเบรกสั้น แล้วก็อายุการใช้งานค่อนข้างนาน ก็จะเน้นประหยัดนิดนึงนะครับ ก็เลยเลือกเป็นเจ้ายางตัวนี้ วันนี้ก็เอามาให้ดูนะ ตอนนี้ยางตัวนี้ผมคิดว่าก็น่าจะ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ น่าจะต้อง เปลี่ยนเป็นยางเส้นใหม่ เพราะว่าที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือมันมาถึงตรง สะพานยางเรียบร้อยแล้ว ก็ยางกำลังจะเป็นหัวโลแล้วเมื่อกี้จะบอกว่าผมขี่รถมาก็เจอสภาพฝนตกพอดีเลย พายุฤดูร้อนนะนี่ยังไม่เข้าหน้าฝนเลยนะ ก็มีปัญหาว่า มีปลิ้นนะ เมื่อกี้มีเหวอหน่อยนึง โอ้โห ตกใจ กลัวจะรถล้มเวลาเข้าโค้งนะครับ พอถนนเปียกพอยางเราเริ่มดอกสึกไป <coughs> คุณสมบัติในการ ยึดเกาะมันก็จะลดลงนะครับ ผมก็เลยสั่งเป็นเจ้ายางตัวใหม่ตัวนี้มานะครับ
Pirelli Angel Scooter ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ สเปคยางก็จะเป็นตรงนี้นะ 120 70 15 นะ ตัวนี้จะเป็นยางหน้านะครับ แล้วก็ ยางหลังจะเป็น 140 70 14 นะครับ
เป็นรุ่นเดิมเป๊ะเลย เพราะว่าที่ ผมใช้มาเนี่ย ประมาณ ที่ว่าเนี่ย2 ปี 2 ปีกว่าเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปคราวที่แล้วผมไปเปลี่ยนอยู่แถววงเวียน22อะนะ ตอนนี้ก็กลับมา ใช้ยางตัวเดิม แต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนที่วงเวียน22 แล้ว ผมใช้วิธีการ ซื้อจากใน Shopee นะ เพราะมันจะมีโค้ดลดนะครับของช่วงโปรโมชั่นประจำเดือนของเขาอะนะ ซึ่งก็ลดไปได้เกือบ1,000 บาท ก็ถือว่าถูกมากนะ ยางตัวนี้นี่ขายอยู่ ถ้าเป็นราคาหน้าร้านนะครับ ราคามาตรฐานเห็นขายอยู่เท่าๆกันอยู่ที่ 4,000 4,990 ก็ตีซะ 5,000 ก็ได้อะ ราคาประมาณนั้นนะประมาณ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ผมได้ลดไปประมาณ990โดยประมาณนะ แต่ว่ามันจะโดนค่าส่งด้วยก็คือต้องส่งมาที่บ้านนะครับทีนี้ผมจะแนะนำทริคนิดนึง ผมจะเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ ยางที่ผมซื้อผมพูดชื่อร้านเลยแล้วกัน ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะครับเพราะว่าก็มีชื่อเสียงพอสมควรใน อินเทอร์เน็ตก็คือ320 SP นะครับ320 SP เนี่ยจะเป็นร้านจะเรียกว่าเป็นประดับยนต์ได้ไหมก็คือมีอุปกรณ์แต่งเสริมอะไรต่างๆของพวกชาวสองล้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยจะ rack ข้างเสื้อการ์ดก็มีขายนะครับแม้กระทั่งบลูทูธอะไรอย่างนี้ก็มีขายนะมีทุกอย่างหมวกกันน็อกก็มีรวมถึง ยางมอเตอร์ไซค์ด้วยก็มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นซึ่งผมก็ซื้อเป็นรุ่นเดิมมานะครับ Angel Scooter สำหรับราคาณวันนี้นะปี 2025 นะครับอยู่ที่ 2,000 เอ้ยไม่ใช่ 4,990 นี่คือราคาเต็มทีนี้ประเด็นคือ 320 เนี่ย ร้านเนี่ยอยู่ไกลจากบ้านผมพอสมควรเลยพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดผม จะซื้อเนี่ยจะใช้บริการก็คือต้องไปถึงที่ผมสะดวกคือสาขาวงเวียนใหญ่นะครับก็ต้องข้ามไปฝั่งธนซึ่งบอกจริงๆว่าจากบ้านผมเนี่ยขี่รถไปน่าใช้เวลาร่วมชั่วโมงหนึ่งเลยอะ หมายถึงว่าต่อขานะก็คือกลับมาอีกชั่วโมงเป็น2ชั่วโมงว่างั้นคือมันไกลมาก ทีนี้ผมสืบราคามาแล้วว่าทุกร้านเนี่ยขายราคาเท่ากันน่าจะเป็นราคามาตรฐานโรงงานที่รับมานะครับก็คือ 4,990 แต่ว่าผมหาราคาได้ถูกก็คือเป็นราคาใน Shopee พูดชื่อเลยนะว่าเป็น Shopee ทีนี้ราคาใน Shopee เนี่ยสมมุติว่าผมได้โปรที่ว่าเนี่ยลดไปประมาณ990ตีสัก1,000อะ ก็ผมจะซื้อได้ในราคาประมาณ 3,000 ปลายๆนะครับเกือบๆ 4,000 นั่นแหละตีสัก 4,000 ก็ได้อะ ราคาเนี้ยยังไม่รวมส่งค่าส่งก็จะโดนอีกประมาณ100กว่าบาทนะครับก็จะกลายเป็น 4,000 นิดๆ 4,100 อ่ะผมตีเป็นประมาณนี้ จาก 4,990 หรือ 5,000 เหลือ 4,100 ผมก็ว่ามันก็ลดไปเยอะนะแต่ประเด็นคือคุณไม่สามารถจะสั่งยางตัวนี้นะครับแล้ว บอกว่าไปรับที่ร้านก็คือไม่ต้องส่งมาที่บ้านก็คือคุณขี่รถเปล่าเนี่ยไปร้านเพื่อไปติดตั้งที่ร้านนี้ไม่ได้นะคือคุณต้องส่งมาที่บ้านก่อน แล้วถ้าคุณจะไปติดตั้งที่ไหนคุณก็ค่อยนำยางนั้นไปนั่นแปลว่าผมต้องขี่รถไปกลับ2ชั่วโมงเลยนะทั้งไปแล้วทั้งกลับเนี่ยเพื่อไปติดตั้งที่320โดยทาง320คิดค่าบริการติดตั้งอยู่ที่300 บาทนะครับ2ล้อนะ300 บาทก็มีติดตั้งถ่วงล้ออะไรให้แบบเป็นมาตรฐานเลยนะทีนี้ผมก็เลยว่าหาว่าเอ๊ะถ้างั้นผมไปติดร้านข้างนอกได้ไหมหาแถวแถวบ้านนะครับซึ่งก็มีร้านแบบเป็นร้านเอกชน ผมขอไม่พูดชื่อร้านละกันก็ถ้าเกิดมันเป็นพวกรถยนต์ก็จะเป็นเหมือนพวก B-Quick อะไรพวกอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้ B-Quick เขาไม่ได้รับติดตั้งยางมอเตอร์ไซค์นะแต่ผม มีร้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านแบบห่างกันแบบขี่รถประมาณไม่ถึง10นาทีอ่ะผมสามารถไปได้แล้วก็มีอุปกรณ์ในการติดตั้งพวกยางรถบิ๊กสกูตเตอร์ได้นะครับ ชื่อร้านขอไม่เอ่ยแล้วกันนะร้านนั้นผมไปถามมาแล้วว่าถ้าเกิดไม่ได้ซื้อยางของที่ร้านเนี่ย และให้เขาไปติดตั้งเนี่ยเขาคิดค่าติดตั้ง700บาทนะครับ นั่นแปลว่าผมได้ส่วนลดมาประมาณ 1,000 ผมต้องไปเสียค่าติดตั้ง700ก็เท่ากับได้ลด300คุ้มไหมนะ แต่ถ้าเกิดผมยอมขี่รถไกลนะครับแล้วไปติดตั้งโดยเสียเงินประมาณ300บาท ไปกลับ2ชั่วโมงผมก็จะได้ยางราคาถูกลงไป700บาทนะครับแต่ต้องไปติดที่320ที่ฝั่งธนเลย ทีนี้ผมก็มีตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งซึ่งก็คือ ร้านที่ผมซื้อมอเตอร์ไซค์มานะครับเป็นศูนย์ของทาง Honda AP Honda นะครับ เป็น Wing Center นะซึ่งก็ไม่ได้ห่างจากบ้านผมมากนะครับอันนี้ก็ขอไม่เอ่ยชื่อร้านละกันเพราะผมไม่แน่ใจว่า มันก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะเอาพูดงี้แล้วกันว่าก็เพื่อนๆก็ลองถามดูถ้าเกิดสนใจจะใช้วิธีการแบบผมในการ ซื้อยางออนไลน์มาแล้วไปหาติดตั้งที่ร้านโดยที่ศูนย์ของทาง Honda เนี่ยคิดราคา ค่าติดตั้งพูดง่ายๆว่าค่าแรงของช่างคิดอยู่ที่เส้นละ200บาท2เส้นก็เป็น400ก็พูดง่ายๆว่าแพงกว่า320ประมาณ100บาทซึ่งถ้าเทียบระยะทางแล้ว100บาทเนี่ยไปกลับเนี่ย ยังไงก็เกินแล้วก็ผมจะต้องแบกเจ้ายางตัวเนี้ย ไปที่320ถึงฝั่งธนนี่ ผมกำลังหาวิธีอยู่ว่านี่ผมจะขนยางไปยังไงอะนะแต่ถ้าเกิดอยู่ตรงศูนย์ที่ผมซื้อมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยก็ถือว่าอยู่แถวบ้านเลยก็น่าจะสะดวกกว่าเยอะนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้วิธีแล้วว่าทำยังไงผมถึงจะ เอาเจ้ายางตัวเนี้ย ไปที่ร้านได้ตอนแรกก็คิดว่าจะมัดกับ เบาะท้ายหรือว่าตรงกล่องท้ายหรือยังไงสะดวกหรือเปล่า ปรากฏว่าผมได้วิธีนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่า ผมมีวิธีในการขนเจ้า ยางตัวนี้ยังไงนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆจะลองเอาไปทำก็ทำตามก็ได้นะครับเนี่ยยาง2เส้นก็คือทางร้าน320เขาก็มัดมาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ วิธีของผมง่ายๆเลยครับ ไปคนเดียวด้วย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนี่เพื่อนๆขึ้นไปเหยียบบนนี้ ง่ายมาก ดึงขึ้นมาเลย นึกว่าเราไปทะเลนะครับร้านได้อย่างสบายๆนี่คนซ้อนนั่งหลังก็นั่งได้นะไปถึงร้านก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บก็ เอาออกเปลี่ยนยางได้เลย อันนี้เป็นทริคนะครับ ในการที่จะเอายางไปติดตั้งที่ร้านนี่ต่อให้ไปถึงฝั่งธนผมใช้วิธีเมื่อกี้ก็คิดว่าน่าจะขี่ได้แล้วก็ไม่อันตรายนะคืออันตรายน้อยอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าบางทีแบบว่าไปติดกล่องท้ายไปติดแร็คท้ายสมดุลรถ มันก็จะหน้าเบาๆหน่อยเวลาเข้าโค้งเวลาอะไรจะเหวอหรือเปล่าอีกนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันแล้วก็ ถ้าใครมี trick หรือมีเทคนิคอะไรในการหาซื้อยางและการติดตั้งได้ราคาที่ถูกกว่าที่ผมพูดคุยในคลิปนี้ก็ลองมาพูดคุยแนะนำกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างดูนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอไปติดตั้งยางที่ศูนย์วิงเซ็นเตอร์ของ Honda ก่อนนะ เพราะว่านัดเอาไว้แล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ